อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันดาดานิมยันตังภควันตังวาจายะอภิกายตุงปุปภากนมการันเจวะบุทธานุสตินยันจะกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตังโคปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโดอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธัมมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเดวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ หันดมยังบุทธาปิกิติงกโรมะเส พุทธวารหันตวรตาดิกุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสมากตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โบเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร พระองค์ใด ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันดามหังตมรนังศิรชาติเนนดัง ข้าพระเจ้าไหว้พระชินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว บุตโธโยสัพปานินางสรนังเคมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัทมานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว บุทธัสสะหัสมิดาโสวะบุทโธเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า บุทโธดุขาสคาตาจาวิทาตาจหิตาสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า บุทธัสสะหังนิยาเดมิสริรันชีวิตันจิดัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันดันโตหังจริตสามิบุทธเสวสุโบธิตัง ข้าพเจ้าผู้วายอยู่จากประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา บุตทังเมวันดมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้วายอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเบปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคานตุวัจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตเรสังวริตุงวบุตเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป ต่อมาก็จะเป็นนมัสการพระธรรมนะ หันดมยังธัมมานุสตินยังกะโรมะเส สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันดิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อกาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตโบวินยูหิติ เป็นธรรมที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้ หันดมยังธัมมาภิกิติงคโรมะเส สวากขาตตาดิคุณโยควเสนะไสโย พระธรรมเป็นธรรมที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมากะปะกะปริยติวิโมกขเพโด เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโลกปตนาตดทาริธารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม มิให้ตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันดามหังตมรหรังวรธรรมเมตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปารินังสรณังเขมมุตตมัง พระธรรมใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย โดติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกที่สองด้วยเสียงกล้าว ธัมมัสสาหัสสมิดาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมดุขสคาตาจาวิทาตาจหิตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสาหังนิยาเดมิสริรันชีวิตันจิดัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันดันโตหังจริตสามิธัมมเสวสุธรรมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสัทุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันดมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทะ ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรมได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเบปิอันตรายาเม
มาเหสุงตัสสะเตชะสา
อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันตุอัจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตเรสังวริตุงวัฏธรรมเม
เพื่อการสำรวมระวัง
วางในพระธรรมในการต่อไป ต่อไปเป็นการระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ หันดมยังสังขานุสตินยังกโรมะเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะดิดังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุกลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโย เป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทาน อัญชริกรณิโย เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ หันดะมยังสังขาปิกิติงคโรมะเส สัทธัมมโชสุปฏิปติกุณานิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยทัพพิโทอริยปุคคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคล อันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาดิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันดามหังตมริยานคนังสุสุทัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพปานินางสรณังเคมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นผู้เป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล้าว สังขัสสาหัสมิดาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆ คัสคาตาจา วิทาตาจหิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังขัสสาหังนิยาเดมิสริรันชีวิตันจิดัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันดันโตหังจริตสามิสังฆโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จากประพฤติตาม
ซึ่งความปฏิบัติดี
ของพระสงฆ์นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเหยังสัตุสาสเน โดยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา
สังฆังเว
ยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเบปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิการนตุวัจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตเรสังวริตุงวสังเข เพื่อความสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป หลวงพ่อจะชุมนุมเทวดาหน้า39สมันตาจักวาเรสุอัตรากัจฉัน ตุเดวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักกโมคดังสเกกาเมจารูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ดีเปรัตเทจากาเมตรุวนะกหเน เกหะวัตุม มิเคเต ภุมมานจายันตุเดวาชระธระวิสเมยะขกันทัพบนากา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวะระวจนังสาทโวเม สุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภดันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภดันตา ธัมมสวนกาโล อายัมภดันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา พุทธัสสะอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
ชาจรณสัมปันโน สุขโต
สวดดังๆ
โรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทันตังคริเมขรังอุดิตโครัส
สเส
นามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตัน
เตชะสาภวตุเต
ชยมังคารานิมารา คมาภิโยชิตัสสะภราติงโครัมปนารวกมัก ทยาขังขันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง นาราคิริงขชวารังอติมัตตภูตังทาวัคคิจากมสนีวสุธารุนันตัง ตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันภวตุเตชยมังคารานิโอเขตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมา เอทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นากาธมุทรังอิวะคาปินิยาจินจายโดทวจนังชนกายมัจเชสันเตนะโส
วิธินาชิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิก จังวิหายมติสัจจกวา วาทาภิโรปิตามานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจาริโตจิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
นันโทปนันดพุชคังวิพุทังมเหตุทิงปุตเตนะเทระพุชเขนะธมาปยันโตอิตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเต ครานิทุกขาหทิฏฐิพุจเคนะสุทัตถหัตถังพรหมังวิสุทธิภกาปิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุ จยมังคารานิ ปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาทายโยวาจโนดินาดิเนสรเต หิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญญู มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปาดินังปุเรตวาปารมี สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ ตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสี คะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปะ สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทัก กายกรรมังวาจากรรมังปทัก ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทัก ปทักขินานิกตวานลพันตัเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต